สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับสลายฮิโดโกะแล้วครับ วันนี้ครับผมจะมาแจ้งข่าวที่ผมโดนเกลียนไปนะครับ ถ้าใครรู้เบอร์ของ ทางตำรวจหรือไอ ทางกาลีน่าอะไรนะครับหรือทาง เฟซบุ๊ก นะครับ ก็ ช่วยมา จับคนนี้นะครับ ครับผมไม่รู้ว่าคือใครนะครับแต่เนี้ย ดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูต้นนะครับ ผมมาดูต้นนะครับ นะครับชื่อของมันนะครับ ปั๊ม ไอ ดี เกมเศรษฐีหรือ ไอ ดี คุกกี้รันนะครับ ซื้อ ไอ ดี เกมนะครับ นะครับจากปั๊มครับผมบอกว่าจากปั๊มครับ นะครับราคาขั้นต่ำสองร้อยโอ้โหได้ขนาดนี้ครับ ดูไปเลยครับ นะครับผมก็เคยบอกว่ากูโดนเกลียนครับมันก็เกลียนจริงนะครับ ฟังครับ
โทรหา
ฟังนี่ครับ
โทรหาผมได้ไหมครับ
นะครับอยากคนอยากเขาร่วมมั้ง รู้สึกว่านี่ก็ไม่ใช่คนจริงครับ ถ้าเกิดเป็นทางบริษัทจริงครับ จะต้องไม่รีบแบบนี้ครับ ใครอะไรมา แล้วคือบัตรถูผมส่งไปให้ครับ บัตรที่หนึ่งคือหนึ่งแปดเจ็ดครับ บัตรที่สองแปดสองสองบัตรที่สามสามสามหนึ่ง บัตรที่สี่ห้าสี่เก้าครับ เนี่ยครบแล้วครับครับอย่าเกลียนนะ ขอ ไอ ดี ไลน์ ฟังครับ
คุณเกรียนใช่ไหมเนี่ยฮะ ผมส่งมาตั้งนานแล้วคุณเสร็จยังครับ
เสียงครับ แล้วเขาบอกอะไร มันขึ้นเจอแล้วครับตอนนี้สองหนึ่ง เกียร์ผมมาผมจะบอกตำรวจ เราก็จะเรื่องถึงที่สุดครับ จะลง ลบข้อความครับ ดูครับ เขาจะเหมือนว่าเขาจะบล็อกผมมาแล้ว ว้าวครับดูครับ นี่ครับ นี่ไม่ได้ผสมได้นะ ครับก็ คลิปก็ขอจบการถ่ายแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ถ้าใครช่วยรู้จักใครรู้จักก็ช่วยแบนให้หน่อยครับ สองร้อยทัวร์ สองร้อยทู ครับบ๊ายบายครับ ไม่มีอะไรครับ ถ้ามีอะไรก็ถามมาได้ครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ